คนปทุมรับผลรุนแรงฝุ่น PM สองจุดห้า สูง นายกแจ๊ส นายกโบว์ลิ่ง ส่งรถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ดักจับฝุ่นวิ่งทั่วปทุม องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี โดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับเทศบาลนครรังสิต นำโดยร้อยตำรวจเอก ดอกเตอร์ตรีลุต ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต ได้นำรถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ และดักจับฝุ่น PM สองจุดห้า จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เพื่อพ่นละอองน้ำดักจับฝุ่น PM สองจุดห้า ในอากาศ ในเขตพื้นที่นครรังสิต และจังหวัดปทุมธานี เนื่องจากสภาพอากาศที่มีดัชนีคุณภาพอากาศ และมลพิษทางอากาศ PM สองจุดห้า ในจังหวัดปทุมธานี สองร้อยยี่สิบหก ยู เอส ซึ่งมีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรงค่ะ โดยร้อยตำรวจเอก ดอกเตอร์ตรีรุธ ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิตได้เปิดเผยว่า จากสถานการณ์ฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ที่กำลังแพร่กระจายครอบคลุมทุกพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานี และรวมถึงทั่วประเทศด้วย ในสถานการณ์ตอนนี้เริ่มมีผู้ป่วยทางเดินหายใจ โดยเฉพาะเด็กเพิ่มมากขึ้นค่ะ และเพิ่มอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเขตอำเภอธัญบุรี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกอบจ.ปทุมธานี นำรถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ และดักจับฝุ่น PM สองจุดห้า จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจำนวนสองคัน เพื่อพ่นละอองน้ำดักจับฝุ่น PM สองจุดห้า ในอากาศ ในเขตพื้นที่นครรังสิต เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่จะได้รับผลกระทบด้านสุขภาพจากฝุ่น PM สองจุดห้า ซึ่งการพ่นละอองน้ำจะสามารถไปจับให้ฝุ่น PM สองจุดห้า ตกลงสู่พื้นค่ะ ซึ่งจากการที่ได้เริ่มใช้ก็ทำให้เห็นผลได้จากการมองด้วยตาเปล่า พบว่าทัศนวิสัยสามารถมองได้ชัดเจนขึ้น และทางเทศบาลนครรังสิตได้ทำแผนการเดินรถไปทั่วพื้นที่ของเทศบาลนครรังสิตเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ดีเพื่อเป็นการป้องกันตนเองในเบื้องต้น ก็ขอแนะนำวิธีการป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ด้วยตนเองคือ หนึ่ง สวมหน้ากากป้องกันฝุ่น หน้ากาก เอ็น เก้าห้า หรือ เค เอ็น เก้าห้า มีความสามารถในการกรองฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ดี ควรสวมใส่เมื่อต้องการที่จะออกจากบ้านในพื้นที่ที่มีฝุ่นสูง สอง หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านถ้าไม่จำเป็น หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมนอกบ้านโดยเฉพาะในวันที่ค่าฝุ่นสูง ตรวจสอบคุณภาพอากาศผ่านแอปหรือเว็บไซต์ที่แสดงดัชนีคุณภาพอากาศ สาม ใช้เครื่องฟอกอากาศ การใช้เครื่องฟอกอากาศที่มีประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นขนาดเล็กจะช่วยลดปริมาณฝุ่นภายในบ้าน ทำให้อากาศสะอาดขึ้นค่ะ สี่ ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด ป้องกันฝุ่นจากภายนอกเข้ามาภายในบ้าน โดยการปิดประตูหน้าต่างหรือใช้ผ้าปิดรูระบายอากาศที่อาจมีฝุ่นเข้าได้ ห้า ล้างหน้าหรือทำความสะอาดตัวหลังออกไปข้างนอก เมื่อกลับจากนอกบ้านก็ควรล้างหน้าล้างมือและเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อลดการสะสมฝุ่นบนร่างกายค่ะ ซึ่งการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากมลพิษทางอากาศ และช่วยดูแลสุขภาพในระยะยาวค่ะ
จากจากสถานการณ์ของฝุ่นละอองนะฮะที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ของจังหวัดปทุมและรวมถึงทั่วประเทศด้วยนะฮะในสถานการณ์ตอนนี้นะฮะทำให้เรานะฮะตระหนักถึงปัญหาในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชน นะฮะเทศบาลนครรังสิตก็เลยขอนะฮะยืมรถนะครับ พ่นหมอกควันเนี่ยนะฮะเพื่อเพื่อที่จะนะฮะทำให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยได้ตกลงจากพื้นเนี่ยนะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจำนวนสองคันซึ่งเราเพิ่งได้รับมานะแล้วเราก็ทำแผนนะครับในการที่จะดำเนินการฉีดพ่นให้กับพี่น้องประชาชนให้ครอบคลุมทั้งพื้นที่ของเทศบาลนครรังสิตโดยวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยได้เริ่มทำการฉีดพ่นในครั้งแรกนะครับของรอบนี้นะโดยเมื่อเช้าเนี่ยค่าฝุ่นละอองเนี่ยสูงมาก นะฮะทำให้แบบมองภาพไปเนี่ยมัวไปหมด นะผมเองเนี่ยได้ยืนอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าอย่างเรามองหน้ากันเนี่ยมันจะมัว นะฮะพอเริ่มทำการฉีดเนี่ยรถยังไม่ทันออกเลยฮะ ก็จะเห็นได้เลยว่านะฮะจากมัวมัวเนี่ยนะฮะภาพมันใสขึ้นมาจริงๆดังนั้นคิดว่าในการในความเห็นส่วนตัวเนี่ยการที่ ฉีดพ่นเนี่ยทั่วทางชุมชนชุมชนเนี่ยผมเชื่อว่านะฮะก็จะช่วยได้บรรเทาได้ในส่วนหนึ่ง
News24 สถานีประชาชน สหรัฐแก้วตา ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน